สวัสดีค่ะ ทำอะไร
ทีวีค่ะ วันนี้จะมาเล่นบ้านผีสิงค่ะ
ทำอะไร โอเคนะ พร้อมป่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวไปนะ เดี๋ยวให้เขาเข้าไปก่อน สอง สามเอาไป
ออกมาคุยก่อน ไม่เอามาคุยก่อน เดี๋ยวค่อยไปออกมาคุยก่อน
พร้อมนะพร้อม แฮ่ โอ้ตกใจเหมือนกันเว้ย เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เราจะต้องเปิดแฟลชปะเดี๋ยวก่อนนะ เปิดแฟลชไม่ได้เว้ยไปเลยโอ้โห โอ้โหมืดโอเค ไป โอ้โห มันเป็นแค่หุ่นไง เฮ้ย ตกใจเหมือนกันนะเนี่ย
หนูก็จะมี
ตกกันนี้ดู โอ้โห อ้ายชนหัว โอ้โห พ่อเข้าไปก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้โห ลิเก่งเว้ยลิแป๊บนึง โอ้โห มาลิเก่งมากเลย สุดยอด โอ้โหเดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป โอ้โห น่ากลัวเว้ย โอ้โห เอามาลิดู สุดยอด มันมีแค่หุ่นไม่เป็นไร ตรงนี้ไม่มีอะไร โอ้โห มาลิเก่งมากเลย มาลิถ่ายรูปกันพ่อถ่ายรูปกัน โอ้โห สุดยอด โอ้โห มา
ไม่ร้องไห้
โอ้โห กระสือว่ากระสือ โอ้โห กระสือ โอ้ยชน กระสือชน กระสือชน โอ้โห โอ้มา โอ้โห มันจุ๊บพ่อใหญ่เลย โอ้โห เสร็จแล้ว โอ้โห แล้วถ่ายรูปกับกระสือก่อน มารียืนก่อน มามันไม่ไปทางนี้อ่ะหนึ่งหันไปหันไป นี่พ่อถ่ายรูปให้ โอ้โห เก่งว่ะ สุดยอด เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เอามารีถือกันยืนกันพ่อถ่ายรูปให้ โอ้โห น่ากลัวนะ น่ากลัวอยู่ โอเคเหลือเรื่องแบบสุดท้ายแป๊บนึง ยังไม่จบ ยังไม่จบ โอ้โห ยังไม่จบ ยังไม่จบ ว้าย โอ้โห อ่ะกล้อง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  กล้องกล้องกล้อง ว้าย โอ้ย มีที่ขาด้วย โอ้โห อันนี้น่ากลัวเว้ย อันนี้น่ากลัว โอ้โห น่ากลัว ไม่ต้องก้มนะ ก้ม ก้มก้มก้ม ก้มก้มก้ม ก้ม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 มานี่ก้ม นี่ก้มก้มก้มโอ้โห น่ากลัวเว้ย โอ้โห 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 น่ากลัว ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปมานี่ยืนกันยืนมาถ่ายรูปหนึ่ง เอาไป โอ้ สนุกมาก สนุกเปล่า โอเคอาชูมือ เย้